จันทร์ยังว่าอยู่
ร่มพับหมดเลย โอ้ ลม มีแต่ลมมันไม่ตกหรอกฝน ไม่ใช่อันนั้นงอ งอแล้วมันจะหักออกได้ไหมน่ะ
ซื้อใหม่แล้วก็ห้องใหม่นี่หว่า
<laughs>
แล้วห้องใหม่นี่หว่านี่น่ะ
งอหมดเลย
ลงท่าน แสดงที่วัดผิดกัน เออเป็นอย่างนั้นเนาะเป็นอย่างว่าอาจารย์เขาบอกนี่เป็นของเราเนี่ยเราบ่ทั่วโลก เราเป็นพระเราเราเป็นพระเราบ่ทั่วโลก
ลมแรงมากเลยตอนนี้ ลมแรงมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ คงจะไม่ตกนะคะ มีแต่ลมค่ะ ลูกค้าก็ไม่มีเลย เงียบจังเลยเนี่ย ฝนจะตก เหมือนฝนจะตก ไม่มีลูกค้ามาซื้อของเลย มีแต่แม่ค้านั่งมองตากัน เอ๊ะ วันนี้ทำไมเงียบเถอะวะ เนาะ
อืม
ไม่มีคนเลย
ขนมยังเยอะอยู่ที่ทำ
แล้วก็ทำไว้วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีงานแล้วขายของยุ่งก็ไม่มีเวลาทำ
มันมีหมอลำไม่ยก
ก็นั่นแหละ
เป็นวัน
ก็จะไม่มีเวลาทำไง